มานี่เมื่อกี้ผมเห็นไอ้นี่เข้ามาใหม่วันก่อนนะน่าจะถ่ายเน็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าดูภายนอกก่อนกระทะผ้าเพลาลอยเรียบร้อยแล้วดูดิอย่างเฟี้ยวแล้วได้เป็นแม็กขาวพ่นมาอย่างสวยเลยนะครับผมนะข้างหน้าก็ได้เป็นล้อแม็กเสริมนงเสริมแหนบให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญคุณได้เป็นอะไรรู้ไหมได้เป็นคอกแล้วดู liner ดิเห็นไหมบอกเลยว่าใครหาอยู่นะจัดได้พี่สำหรับคันนี้ติดตามไว้แล้วกันได้เครื่อง สองจุดแปด ด้วยรีโวหน้าหมูป่านะครับผมนะตัวเพลาลอยนะครับวันนี้มามาดูหน่อยแล้วกันว่าหน้าร้านเรามีอะไรบ้างเราเดินทุกช่วงหมดแล้วใช่ไหม วันนี้เราพาเดินดูที่หน้าร้านนะอันนี้มีแท็กซี่เข้ามาสองคันนะครับลูกค้าเผื่อใครชอบนะวันนี้จะมาแนวทำกินเลยอันนี้แท็กซี่ปียี่สิบสาม ห้าสองเก้านะห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทสภาพโดยรวมก็สะอาดสะอ้านนะดูกันนี่เกียร์ออโต้ออโต้นะเป็น สมัยใหม่อะไรเห็นไหมจอเบลเลอร์เลยครับผมนะกล้องถอยหลังก็ถ้าจะเป็น โฟร์ เค ส่วนข้างหลังลูกค้านี่มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยไง เทียบกับสมัยก่อนแท็กซี่ต้องพึ่งแอร์ตอนหน้าถูกไหมครับแต่นี้มีแอร์ตอนหลังให้นะย้ำอีกทีปียี่สิบสาม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทราคาเนี้ยเท่ากันปะอันนี้เออปีปีเดียวกันเลยแต่อันนี้แพงขึ้นมาหน่อยนะไม่น้อยกว่าอันนี้อยู่ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทไม่น้อยกว่านะครับผมนะเนี่ยรถขนคงขนของใครที่จะทำธุรกิจสารพัดช่างอะไรก็ตามแต่ช่างไฟ ช่างแอร์ผ้าม่านซักผ้ารับขนมอเตอร์ไซค์โลจิสติกหมดยังวะหมดแล้วแหละมั้งแค่นี้แล้วกันนะ รถตู้ทึบเนี่ยเห็นไหมเรียงเป็นตับเลยไม่ใช่แค่ตรงนี้มีนะข้างในก็มีมีให้เลือกเยอะมีมากกว่าในคลิปมีมากกว่าที่เห็นแต่ถ้าให้มันเรียงหมดเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมใครกำลังหาอยู่นะมีให้เลือกนะครับผมหลายคันเลยนะตู้ทึบอย่างนี้ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยฉันอยากจะเอาไปใช้ในครอบครัวฉันอยากจะเอาไปทำแคมปิ้งได้ไหมได้นะภาษีปีหนึ่งพันกว่าบาทคุณได้เครื่อง สองจุดแปด คุณได้รถปีใหม่ส่วนตัวที่ มีบริการรับเจาะกระจกให้นะครับผมนะคันนี้ก็จะได้เป็นเห็นนะเข้าไปในเหมาะสำหรับขนของคือปุปีเนียมให้รอบคัน การกระทงการกระแทกรอบคันและนี่ลูกค้าดูเปิดได้นะครับลูกค้าเวลาเปิดองค์เปิดแอร์ไหลออกมาข้างหลังนี่จะทำแคมปิ้งก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะเออ request มาได้นะแล้วส่วนคันนี้เผื่อสนใจแต่ดูราคาให้ปียี่สิบอันนี้ค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนก็ตกประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน ประมาณนี้เองนะครับผมนะจัดได้พี่นะหรือจะเป็นตัว จี แอล แท้ๆอันนี้ไปขนนักศึกษาก็ได้ถ้าเป็นต่างจังหวัดเขานิยมมาไปวิ่งรับนักเรียนวิ่งรับนักเรียนป้ายฟ้าไปภาษีปีละ หนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้ปีสิบสี่ลูกค้าค่าตัวที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ เก้าพัน ตัว จี แอล แท้ๆนะครับผมนะจัดทรงลงแม็กสี่ล้อเลยเนี่ยคุณจำหน้าร้านด้วยนะรถหน้าร้านที่มีรถเชิงพาณิชย์รถตู้จอดอยู่เยอะๆนะครับลูกค้าเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะใครที่กำลังอยากจะหารถไปทำกินรถเชิงพาณิชย์ทุกประเภทตู้แห้งตู้เย็นรถคอกรถตู้ตัว economy ตัวมีเบาะทุกประเภทอะที่เอาไว้หาตังค์อะรวมไปถึงรถบรรทุกเล็กเราก็มีนะครับลูกค้า request เข้ามาได้นะเผื่อใครตามหาอะไรอยู่ว่าแต่ไม่คุ้นเลยอะปกติจะเจอเป็นบอลแบบบอลบอลเงินถูกไหมแต่อันนี้เป็นบอลเทาลูกค้าปียี่สิบเอ็ด หกเก้าเก้าครับผมนะอันนี้ได้เป็นตัวป้ายเขียว economy ขนของนะเจาะกระจกให้เรียบร้อยนะครับผมและมี บอกไปให้อีกหนึ่งแถวนะครับเผื่อมีลูกนงลูกน้องก็สามารถเอาลูกน้องไปได้ด้วยขนของได้ด้วยเจาะกระจกให้เรียบร้อยหรือจะไปแคมปิ้งหรือแม่งออกมาเลยไขน็อตทั้งหมดสี่ตัวจบปูท็อปปง topper นอน built-in ตามสไตล์ของเราเองนะครับผมนะแล้วใหม่ไม่ใหม่ลูกค้าดูนี่เดี๋ยวปิดประตูนี้ก่อน เออมานี่มา แหวกให้ดูหน่อยระวังประตูเปิดเออมาลูกค้าดูนี่นั้นเริ่มแรกก่อนเลยซินพลาสติกจะไม่แกะนะครับผมนะและก็นี่แหวกให้แม่งดูเลยดูความคมของเป็นอาร์คเห็นไหมเออสวยไม่สวยลูกค้าดูเอาแล้วกันมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยที่นี่ที่กฤษดาจบทุกคันนะทุกเคนแล้วพบกันวันนี้ค่ะตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ